สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผม นายคงกฤช พิมพา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านขะเนจื้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 วันนี้กระผมจะขอมานำเสนอ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาทักษะการเรียนรู้รายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสื่อการสอน Unplug Coding จากสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่าด้วยรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ เป็นวิชาที่ค่อนข้างใหม่สำหรับผู้เรียนด้วยกระบวนการเรียนรู้ของสาระวิชา เน้นไปที่กระบวนการแก้ปัญหาเชิงตรรกะ การออกแบบการแก้ปัญหา และกระบวนการด้านเทคโนโลยี ซึ่งผู้เรียนต้องใช้ประสบการณ์ในการเรียนมากกว่าการสอนในหนังสือ การให้ทำแบบฝึกหัดในรูปแบบการเขียนบรรยาย หรือการท่องจำ ทำให้ผู้เรียนไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาในหลายตัวชี้วัดของหลักสูตรได้ ปัญหาที่พบคือ ผู้เรียนยึดติดกับการเรียนแบบท่องจำ และไม่สามารถออกแบบเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาในหลาย ๆ เรื่องได้ จึงส่งผลให้การจัดการเรียนรู้ต่อผู้เรียนยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ดังนั้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะด้านวิทยาการคำนวณที่ดีขึ้น กระผมจึงใช้วิธีการจัดการเรียนรู้โดยสื่อการสอนแบบ Unplug Coding หรือการเรียนวิทยาการคำนวณแบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ และให้ผู้เรียนเป็นผู้ฝึกกระบวนการคิด แก้ปัญหาและเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น จากสภาพปัญหาที่ผ่านมากระผมจึงได้หาวิธีการดำเนินการในการแก้ไขปัญหา โดยศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เพื่อออกแบบหน่วยตามตัวชี้วัด และศึกษาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สื่อแบบ Unplug สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา และได้ทำการ PLC เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา พัฒนาสื่อและนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ และได้ลงมือออกแบบสื่อและกระดานสื่อแบบ Unplug Coding โดยเอาเนื้อหาที่อยู่ในท้องถิ่น เช่นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งดึงดูดความสนใจของนักเรียนนำมาประยุกต์ออกแบบสื่อการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ จึงได้บอร์ดเกมที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในอำเภอแม่ละมาดและอำเภอใกล้เคียงมาประยุกต์เพื่อดึงดูดความสนใจที่จะเรียนวิทยาการคำนวณ จัดทำสื่อการเรียนรู้แบบ Unplug Coding ตามที่ได้ออกแบบไว้ นำสื่อไปใช้และทดลองใช้กับนักเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนให้ความสนใจดี ผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนาในครั้งนี้ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านขะเนจื้อ 80%ที่เรียนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ มีผลการพัฒนาทักษะเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ และผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านขะเนจื้อ สามารถออกแบบหรือเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา มีกระบวนการคิดการแก้ปัญหาเชิงตรรกะ และทักษะด้านเทคโนโลยีตรงตามสมรรถนะของผู้เรียนในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานไว้ สุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติในการรับชมการนำเสนอของผมในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ